รวมค้นโดย บริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัด หรือ BAM
ท่านผู้ชมครับเวลาไม่เคยหยุดนิ่งนะครับความคิดและแนวทางในการพัฒนาสังคมก็ควรจะเป็นเช่นนั้นด้วยเหมือนกันนะครับช่วงเติมฝันปันน้ำใจกับบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดหรือ BAM ปีที่ 8 วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับคุณลุงวินัยครับถึงแม้ว่าคุณลุงจะมีอายุมากแล้วแต่ว่าในฐานะของผู้นำชุมชนคุณลุงยังมีพลังและมีแนวคิดที่จะพัฒนาชุมชนออกมาอย่างต่อเนื่องครับ
เธอไปนัดหมายกันเลยก็ 4-5 คนแล้วก็มาคลองทำช่วยกันดูแล ผมชื่อนายวินัยสมอุ่นอิหมัมประจำมัสยิดกะมาลุลอิสลามแห่งนี้ ในเมื่อมีคนเป็นจำนวนมากในปรากฏว่า คลองของเรา มีอาการที่ค่อนข้างจะแย่สักนิดหนึ่ง คลองแสนแสบเนี่ย คลองที่เคยเต็มไปด้วยน้ำที่สกปรกนะน้ำที่เน่าแล้ว เราต้องดูแลคลอง เราอย่าเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่ดีงามนั้นมาทิ้งในคลองเป็นขาดขยะหรือว่าต้นไม้ที่ทิ้งลงมาเนี่ยก็เอาไปไว้ข้างบน บอกกับเขาว่าเราจำเป็นจะต้องช่วยกันดูแล อันที่สองก็คือเรื่องของการศึกษา ที่ดินของเราก็มีถ้าเรามีความสามารถเนี่ยเราก็จะสร้างอาคารเรียน
และเพื่อสนับสนุนคนดีนะครับช่วงเติมฝันปันน้ำใจกับ BAM ปีที่ 8 จึงร่วมสมทบทุนเพื่อให้คุณลุงวินัยได้นำไปส่งต่อความสุขให้กับผู้อื่นต่อไป และถ้าหากว่าท่านผู้ชมต้องการร่วมสมทบทุนในการสร้างอาคารเรียนก็สามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับ
ตอนนี้นะผมเนี่ยมีอายุ70กว่าแล้วนะฮะผมจะไม่คิดถึงเรื่องเกษียณหรือวันตายในเมื่อเรายังมี ความคิดของเราที่ยังทำอะไรได้เราก็สามารถจะทำเรื่อยไปไม่เคยหยุดเลยแม้แต่น้อย